สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสมาชิกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอแรก ของปี เรียกว่าปีงูใหญ่นะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มาเดี๋ยวเรามารับชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ได้ไปเจิมรถแล้วก็กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ สุขภาพร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ส่วนตัว นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ โทรก็ได้นะครับ ไลน์ ก็ได้ นี่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ ผมก็มีเข้ามานะครับ ที่สอบถามหลายๆท่านนะ ลูกสะกดนะครับ มีมาลูกหนึ่งนะครับ เพิ่งเข้ามา เมื่อวานนะครับ ส่วนลูกค้าขอบพระคุณมากเลยตั้งแต่ที่ บูชากับเราเนาะ ผมก็จัดส่งให้ครบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไปรษณีย์เดี๋ยวนี้นี่ top form มากครับ วันหยุดเปิดทุกวันนะ เปิดทุกวันนะครับ วัน วันที่หนึ่ง วันที่สามเอ็ดก็เปิดนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ไปรษณีย์ใหญ่ เปิดทุกวันก็จัดส่งให้นะครับ วันหน้าว่างก็ไปส่งให้เลยนะครับ ส่วนวัตถุมงคลปีนี้นะครับ เป็นสายมูหวังนะครับ ก็คือพญานาคนั่นเอง <coughs> มี เขาเรียกว่าจะมาประทานโชคนะครับ ประทานพร ประทานโชคลาภนะครับ กับ ผู้ที่บูชาวัตถุมงคล พญานาคนั่นเองนะครับ มีเป็นพญานาคดวงเศรษฐีนะครับ อันนี้แบบเลี่ยมแล้ว เดี๋ยวเรารับชมกันนะครับ รุ่นแรกนะครับของวัดสังฆปรีดีนะครับนี่ อันนี้คือ ดวงเศรษฐีพันล้านนะครับ ด้านหลังมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนด้วย นะครับ ก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดง ท่านไหนรีบเลยนะครับ ยังหลักร้อยนะครับ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ส่วนนี้เจ็ดกษัตริย์นาคราชนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ เข้ามานะครับรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีติดไฟนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> นะครับ ด้านหลังเป็นยันบ่วงนาคบาท มีกิน ไม่รู้จบรู้สิ้นนะครับ หากินเก่งหากินหมานครับ โชคลาภวาสนานะครับ ว่า พญานาคนะครับ ปีนี้นะครับ เป็นปีแรงนะครับ เป็นงูใหญ่ เขาเรียกว่า สิบสอง ปีก็คือเริ่มปีนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือเนื้อทองแดงของเก้าอธิบดีนาคราชนะครับ เก้าอธิบดีนาคราช เป็นนาคเกลียวเลย นี่สวยนะครับ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้เลย พร้อมบูชานะครับ <coughs> อันนี้คือเนื้อปอกลูกปืนนะครับ ด้านหลังจะมีออปชั่น ครบถ้วน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมอยู่ด้วยกันนะครับ จะเข้า สามพัน แล้ว นะครับ กดติดตามแล้วถ้าสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวดูลูกสะกดนะครับเพิ่งเข้ามา มาลูกเดียวนะครับผมท่านไหนสนใจก็รีบเลยนะครับเพราะว่าแรงมากนี่คือเสือป่าแตกครับเสือหัวขาดตัวที่หนึ่ง นะครับรับชมได้นี่เลยครับ มี number อยู่ด้านข้างนะครับ นะครับ นี่คือ สร้างเป็นแค่ สองพัน ลูกนะครับ ลูกสะกด สวยงามครับด้านหลังเป็นยันของเสือป่าแตกคือเสือหัวขาดตัวที่หนึ่งเนาะ ที่ได้รับความนิยมมากเหรียญนี่เป็นหมื่นนะครับ ราคาลูกสะกดอันนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับอันนี้ ราคาไปเรื่อยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วนี่ไปสู้กันมา โอ้โห ดุเดือด แล้วก็มีปราบศัตรูพ่ายนะครับปราบศัตรูพ่ายเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อปอกนะครับเข้ามาคราวที่แล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับ มีรานทั้งหมดสามเหรียญนะครับปราบศัตรูพ่าย ปราบศัตรูพ่ายนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำอ่าไม่ใช่ ทองแดง มันปูนะครับ เหรียญอยู่ในสภาพสวยนะครับเช็คแล้วทุกเหรียญเลยนะครับ ทุกเหรียญเลย บางท่านอยากได้ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ยังมีรูปด้วยก็คือเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญนี้เลย ด้านหลังเป็นเสือหมานครับหากินเก่งตัวหนึ่งนะครับหาอีกตัวหนึ่งคอยปกป้องนะครับปกป้องเจ้าของมีสองตัวนะครับ เป็นพยัคฆ์คู่นะครับที่มีเศียรนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่หลวงพ่อทำออกมาแบบมีเศียรนะครับ นี่ มีอยู่สามชิ้นนะครับสามเหรียญท่านไหนไม่ทันคราวที่แล้วทักเข้ามานะครับแต่ราคาตอนนี้เจ็ดห้าศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อเพิ่มซับอีกร้อยหนึ่งครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืน นี่ครับ เป็นเนื้อปอก ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ผมเรียนนะครับเป็นงูใหญ่ก็คือเกี่ยวกับ พญานาคนะครับ แต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อจึงได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ส่วนใหญ่ผมได้มานี่คือหมด หมดเลยนะครับ มีเนื้อปอกมาสองนะครับทักเข้ามานะครับท่านท่านไหนอยากบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนของแท้ผ่านทางผมยินดีครับ ส่วนท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยเลยนะครับ นี่ครับพญานาคสวยๆเลยนี่รุ่นหนึ่งนะครับสอง สามคือเก้าอธิบดีนะครับ เก้าอธิบดีนาคราช วันนี้ก็ยังมีอีกประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนรุ่นอื่นผมก็ยังมีนะครับทักเข้ามาได้อย่างยอดนิยมห้าพยัคฆ์ สมิงเหนือดวงนินจา อ่าแล้วก็มนเสือนอนกินอะไรเงี้ยมีนะครับ สมิงพยนต์อีกสองต้นครับ นี่คือปู่เจ้านะครับ เป็นสมิง นะครับ ท่านไหนไม่ได้เลี้ยงเสือกินวิชาตัวนี้ก็ได้ครับ ท่านนี้เลยนะครับ สมิงพยนต์ ท่านจะคอยปกปักบริเวณบ้านนะครับ ปกป้องศัตรูไม่ให้เข้ามา ทำร้าย คือป้องกันพวก อ่า พวกสัมภเวสีนะครับ หรือลมเพลมพัดนะครับ อ่า พวกแบบปล่อยของมาอะไรมานะครับ นี่ ท่านจะคอยปกปักคุ้มครอง คนในบ้านนะครับ โอ้ที่เลขสวยด้วยครับ สามพันนะครับนี่ เลขสามพัน นัมเบอร์ งดงามนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมที่ ไว้ใจทางช่องเรา ส่วนปู่เจ้าสมิงพรายรุ่นเหนือพยัคฆ์นะครับ นี่รุ่นเหนือพยัคฆ์ มีนะครับ มีเข้ามาแบ่งปันให้สมาชิกนะครับ นี่คือปู่เจ้าสมิงพราย พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่ ด้านหลังก็เป็นเสือหัวขาดตัวที่สี่นะครับ คือรุ่นแรกเนี่ยที่เป็นท่านั่งเนี่ย แปดร้อย เจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าราคารุ่นนี้ก็ยังไม่ได้แรงนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ท่านไหนอยากได้ วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ที่อันนี้ท่านท่านไปเป็นประธานปลุกเสกนะครับ เพราะว่าปู่เจ้านี่เป็นบรมครูของสายอ่านสื่อหัวขาดนะครับ ที่วัดสว่างโสพลนะครับ ออกที่วัดสว่างโสพลจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลวงพ่อไปทุกปีนะครับ อันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ จัดส่งให้ ส่วนบริการเก็บเงินปลายทางเราก็มีนะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกนะครับ แต่มีค่าบริการเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ เราเรียนก่อน เก็บเงินปลายทางเนี่ยห้าสิบบาทคือเพิ่มนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นอันนี้ อ่า สมมติสามร้อยเก้าสิบเก้าเนาะก็เพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ เพิ่มอีกห้าสิบบาท เป็นค่าบริการ ซี โอ ดี ผมไม่อยากเก็บหรอกครับ แต่ว่าทางไปรษณีย์เขาเก็บผม <laughs> เขาเก็บเพิ่ม อันนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่สะดวกในการ บางทีไม่มีแอปธนาคารเนาะไม่มีแอปธนาคาร ใช้ลูกใช้หลานก็ <laughs> ลำบากหน่อยนะครับ ก็เลยแบบขอเก็บเงินปลายทางได้ครับยินดีนะครับ แต่ก็มีข้อแม้อย่างที่เรียนนะครับ อ่า ส่วนจีวรอ่าเขาเรียกว่าจีวรหลวงพ่อไฉนหมดนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ เอาไปหมดเลย ผมก็พยายามได้มาแต่ว่าจะพยายามหาให้นะครับ ของแถมให้กับสมาชิก สมาชิกอ่าในช่องของเก่งขอนแก่นนะครับ ก็จะพยายาม หาวัตถุมงคลมาให้ อ่าแล้วก็ของแถมเนาะเป็น เป็นจีวรนะครับ นี่ครับนี่ลูกสะกดลูกเดียวนะครับมีลูกเดียวเอง เอ๊ะมีมีถามเข้ามาเยอะครับผมจำไม่ได้ต้องขอโทษนะครับเพราะว่า ลูกค้าบางทีโทรมาไลน์มาก็จำนวนหลายๆท่าน เดี๋ยวเรามาส่องดู นี่ครับ สวยครับ บางท่านถามคล้องเอวได้ไหมได้นะครับเอวขอให้สูงนะครับ ก็เอวคล้องคอบางทีบางคนทำเป็นสามห่วงนะครับ ได้หมดนะครับ ศรัทธาเลื่อมใสนะครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าร่วมบุญอย่างผมก็ไปทำบุญเนาะเพราะว่าสร้างวัดด้วยกันหลวงพ่อว่าก็เพราะว่าโบสถ์อ่าไม่ใช่โบสถ์ดิโบสถ์เสร็จแล้วแต่ก็ยังมีเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ศาลาการประเรียนที่สร้างนะครับ หลังใหญ่เนี่ยก็คือกำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ หลวงพ่อท่านก็น่าจะออกวัตถุมงคลมาให้ทุกท่านร่วมบุญเนาะก็เดี๋ยว ติดตามทางผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังอัปเดตมาให้ชมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อท่านเสกนะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่ารับผิดชอบในการเสกเนี่ยด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ สุดๆนะครับอัดอัด อัดพลังจิตให้เต็มที่ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับอยู่ด้วยกันครับมาอยู่ด้วยกันนะครับโทรเอานะครับผม บางทีบางท่านมองไม่ทันนะครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า สอง ศูนย์ นะครับจริงๆอยากจะเปลี่ยนเบอร์อยู่ครับเอาให้แบบเรียงง่ายๆจับง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้คือสมาชิกมันเยอะมากแล้วนะครับกับเบอร์นี้นะครับแต่ก็ไลน์นี้นะครับ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับที่กดติดตามขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทุกๆปีนะครับ อายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้หากินหมานหากินคล่องนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสาธุเพียง ครับเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ